สวัสดีครับผม วันนี้คุณอยู่ในงาน Academic Fair BEN two สองพันยี่สิบห้า ผมจะพาไปดูว่าที่โรงเรียนของเรามันมีอะไรครับผม โดยอันแรกนะครับ เป็นฐานเกมนะครับ นี่ครับผม น้องๆที่มาเข้าร่วมนะครับ จะสามารถเล่นเกมได้ที่ตรงนี้ แล้วไปดูงานต่อไปของเราเลยนะครับ นี่คืองาน microgreen ของเรานะครับ microgreen คืออะไร microgreen คือระบบเพาะปลูกอัจฉริยะครับ เป็นโรงเพาะปลูกขนาดจำลองที่จำลองว่าถ้าเราสามารถปลูก เราจะสามารถพัฒนาสู่เส้นทางธุรกิจได้ยังไงครับผม เราไปดูที่บูธต่อไปเลยนะครับผม ครับบูธนี้นะครับบูธระบายสีนะครับน้องๆที่มาเข้าร่วมนะครับ สามารถเข้าบูธระบายสีได้เลยนะครับผม คือโรงเรียนของเราเปิดกว้างด้านวิสัยทัศน์และความคิดสร้างสรรค์มากเลยครับ นี่ครับผมฐานต่อไปนะครับเป็นฐานหุ่นยนต์ครับน้องๆที่มาเข้าร่วมสามารถเล่นฐานนี้ได้ก็จะมีพี่ๆคอยดูแลอยู่นะครับฐานของการแนะแนวนะครับ การแนะแนวคืออะไรเราไปดูกันครับ ฐานแนะแนวนะครับ จะเป็นฐานเกี่ยวกับการข้อมูลแนะแนวและ portfolio ครับ โดยทางด้านนี้นะครับคือคนที่ติดมหาลัยที่ได้การแนะแนวจากโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สองครับ และนอกจากนี้ทางนี้คือแผนการเรียนสาขาวิชาต่างๆของโรงเรียนเบญจมราชรังสฤษฎิ์สองครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูฐานต่อไปกันเลย สวัสดีครับผม ผมจะมาให้ดูถึงอ่าเป็นอาหารที่โรงเรียนเบญจมาราชรังสฤษฎิ์สองจัดเตรียมขึ้นนะครับจากทุกสายชั้นครับ โดยเราไปสัมภาษณ์คนที่ชิมนี่เลยครับผม อ่าทางนี้เท่าไหร่ครับผม
ฮะ
เท่าไหร่ครับเท่าไหร่
ยี่สิบ ว่า
วันนี้คุณมีความรู้สึกยังไงที่โรงเรียนเบญจมาราชที่สองจัดงาน Academic Fair ครับ
หิวเนี่ยหอมเนี่ยน่ากินอยากกิน
โอ้ดูครับน่ากินมากเลยครับ น่ากินมากเลยครับ ครับผม นี่ครับ เดี๋ยวลองให้คุณเนมรีวิวนะครับ ครับ เดี๋ยวให้คุณเนมรีวิวนะครับ ว่ามันอร่อยขนาดไหน ลองครับ
อืม
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยนะครับแต่ว่า
โอ้ยอร่อยมากครับ
ซื้อตลาดนัดดีกว่าฮะ
เอาเฮ้ยบ้าเฮ้ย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 พูดอะไรพูดครับ ผมจะมาชิมว่า
ระวังของเขา
มันเป็นเหมือนที่คุณเนมบอกหรือเปล่านะครับ
ไปอย่างนั้นแหละพี่ แม่งยังไงก็ไม่รู้ ไม่ใครเอาผมให้อ่ะ
อร่อยครับ อร่อย
มโนไปเรื่อยไอ้เหี้ย แต่น้อยกว่าตลาดนัด
ครับผมเอ่อมีความรู้สึกยังไงกับที่โรงเรียนเบญจมาราชสองจัดงาน Academic Fair ครับ
ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าถือได้ว่าเป็นการเปิดโอกาสให้กับเด็กๆ หลาย ๆ คนได้โชว์ศักยภาพให้กับน้องๆ ที่อยากจะเข้าสนใจเข้ามาศึกษาต่อที่นี่ ได้เข้ามาเรียนต่อที่ในโรงเรียนเรา
นี่ครับ เห็นไหมครับว่าโรงเรียนเบญจมาราชสองนะครับ มีความเป็นกันเองครับ และครูเอ่อลูกศิษย์ก็เคารพครูอย่างดีครับผมขอบคุณครับ